สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะครับ ผมมาชม การขอตัวเลขนะครับ จากพี่น้อง ที่มาขอตัวเลขมาขอโชคลาภนะครับ มาขอโชคลาภ โอ้คุณป้ามาจากทางไหนเนาะครับเนี่ย
โอ้ยมาแต่ทางคุณคนละค่ะ
อ๋อ มาจากจังหวัดใดอำเภอใดครับ
บ่มาทางแค้นดงไหมค่ะอยู่ทางอำเภอแค้นดง
แคนดงอยู่ทางไหนเนาะแคนดง
อยู่ทางสตึก
ผมอยู่ไกลผมเพิ่งทันได้หูจัก
กับแค้นดงไหมค่ะใกล้ๆนี่ละแถวแถวบริเวณอำเภอใกล้ๆกันใกล้เคียงกัน
อ๋ออยู่แคนดงอำเภอใดครับ
ค่ะ อำเภอแคนดงทางแคนดงไหมค่ะ
อำเภอแคนดง
ค่ะทางบ้านเขาแคนดงไหมค่ะ
อำเภอแคนดงจังหวัดใดครับ
บุรีรัมย์คือกันเลยล่ะ
บุรีรัมย์แม่นบ่โอ้ผมอยู่กาฬสินธุ์ผมก็เลยบ่ฮู้จัก
ค่ะสตึก แล้วก็แคนดง
ว่าเคยมีโชคกับเพิ่นบ่ครับคือมา
บ่เคยมีดอกค่ะกำลังแต่ครั้งแรกล่ะที่มา
ครั้งแรกกันบ่ครับ
จ้าแต่ว่าแต่ก่อนนั่นถือหมองอื่น
ครั้งแรกนี่ล่ะกำลังฮู้
แต่ก่อนถือเลขอยู่แต่ว่าถือหมองอื่นบ่ได้ถือหมองนี้
อ๋อ ถือมาแต่ไสหม้องอื่นครับ
เลขที่บอก
ให้ข่าวนะ ฮะ
เลขที่บอก
เรียกที่บอก
จ้า
อยู่ทางไหน
53โอ้ยไปเฝ้าลูกอยู่อันกรุงเทพ
มันล่มข้าวหลายเขาก็
เพิ่นก็เลยบอกก็
อ๋อ
เจ้ามืออันอีกก็ได้อีกล่ะ
เลย ถือ 53
เคยถือ 53มา
แต่ว่ามาอันรูปเพิ่นเนี่ยเห็น 35ไหมค่ะมัน
บ่ เป็น35
แบบว่าเพิ่นออกมันว่าออกตัวกลับเพิ่นว่า
งวดนี้บ่
จ้า
งวดนี้
จ้า
เห็น35
ลูกคลิปเทียก็เห็น35ตัวเดียว
ไอ้ที่ว่าถือมาเคยถือมาหลายปานใดครับ
อ๋อนั่นตุ้ยนั่นตุ้ย
ฮะ นะครับ ที่ว่าเคยถือมาเคยถือหลายปานใด
ค่ะ
เคยถือหลายปานใดที่ถือมาแล้ว
โอ้ถือหลายอยู่ค่ะถือทั้งลอตเตอรี่ถือทั้งเลขลังแต่ว่าหลายอยู่เยอะ <laughs> เป็นตัวเงินจ้ะจ้ะเคยถือหลาย
หลักแสน จักแสนครับ
จ้า ก็เคยถือเลขลอตเตอรี่10ใบ
ว่างด
ถือ
อ๋อ
โอ้ก็หลายถือ
กำลังมาค่ะแม่นอยู่
หลายค่ะ เคยถือตลอดมา
ถือหลัก 4 แสน5แสนบ่
มาอยู่เนาะ
บ่ถึงดอกค่ะ ประมาณนั่นแหละถือพอแต่นี่แหละแต่ก็หลายอยู่
อ๋อก็หลายอยู่
ค่ะ
งวดนี้จะได้งวดใดพี่จะได้อีหยัง
งวดนี้ได้บ่ งวดนี้เห็นบ่ครับอยู่นี่
งวดนี้ได้35แต่ว่าได้เลขมันเข้าออกมันออกแล้วว่าค่ะ
งวดนี้ 35เอ้ามันก็ออกได้คือเก่าดีล่ะ
แต่ว่าก็
บ่แน่มันก็สิใกล้ๆกันได้
ออกตัวกลับก็ได้ออกตัวเก่าก็ได้นะครับ
แต่ว่ารูปอยู่อันรูปจีเทียนเนาะย่าเนาะที่เพิ่นนี่ถามเพิ่นนี่มารูปตอนใดก็เห็นแต่35ก็เลยบนเพิ่นไว้ด้วยการว่าคันแม่นถือเลขล่าง35แต่เจ้าของมั่นใจล่างเด้ค่ะ ก็เลยซื้อล่าง 35พันคูณพันไหมค่ะ
35 นี่ติ อ๋อซื้อพันคูณพันไว้
จ้าแต่ก็มั่นใจล่างแต่ก็เลยว่าคันแม่นถือเนี่ยสิบนบานเพิ่นด้วยการรำของนางอัปสราศรีขอรภูมิไหมค่ะการเบิ่นนางฟ้ามาฟ้อนไหม
อ๋อ ครับ
ชุดใหญ่
ครับ
แล้วก็เงินส่วนหนึ่งก็สิแบ่งไปสร้างโบสถ์ให้เพิ่นเพื่อเป็นบารมี
แม่นถือแม่นถือ
อ๋อครับ
ย่านไอ้ที่ว่าสร้างบารมีแม่ให้แม่ตะเคียน
ครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็สิที่ว่าเพิ่นสิอยากได้วัดเนาะ
ครับ
สร้างวัดเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ซื้อที่มาอยู่หม่องนี้ค่ะเจ้าของก็ถือก็สิเอาไว้แค่นิดๆน้อยๆคันแม่นถือนะ
อ๋อครับเขาก็สร้างแน่น่ะเนาะ
จ้าจ้าจ้าเป็นเรื่องต้นบุญจ้าแต่ว่าก็
คือต้นทุนบุญเฮาก็ให้มันสะสมไว้เรื่อยๆเนาะ
ขนาดว่าสิไปแล้วแม่ค่ะก็ยังเห็นอยู่35อยู่หม่องพ่อน่ะก็เห็นเลยมันขึ้นเลย
ใส่ เห็นอยู่จุดใดครับ
ต้นอยู่หม่องพ่อหม่องนั้น
แล้วคุณลูกสามเทื่อสี่เทื่อแล้ว
แล้วมันละลบแล้วล่ะค่ะ รูปหลายโพดนะรูป
อ๋อ ผู้นั้นรูปผู้นี้รูปติ
ไม่จะบอกให้ จ้ะก็ได้เพิ่นบอกแต่ข่อยละว่า35แต่คนอื่นเขาก็บ่ได้คือเห็นคือข่อยเด้
แต่คนอื่นกับแต่ละบารมีมันคือ
อ๋อครับ
ก็บ่
กัน
ครับแต่โชค
คือกันเนาะ
แต่ละคนก็เห็น 71ละคน
ลาภมันบ่คือกันเนาะบารมี
จ้ะ
ก็เห็น
บ่คือกันคือ
จ้ะ
85
ว่า
แต่ว่าข่อยกันว่าแต่ก่อนนั่น
ละคนก็เห็น
คันว่าอันผีเพิ่นบอก29ก็ออก29เลยเด้ บอก53ก็ออก53เลยค่ะ แต่ว่าอันซุมนี้ข่อยเห็น35แต่ว่าข่อยไปซื้อเลขบ่ขึ้นบ่ลงเด้ข่อยซื้อตัวเดียวข่อยมั่นใจข่อยเป็นคน
มั่นใจก็ซื้อตัวเดียวเลยใส่ตัวเดียวเลยมันซื้อลอตเตอรี่ก็กว้านซื้อตัวเดียวเลย
จ้าป้อนตัวเดียวเลยถ้าถือก็ถือผิดก็ผิดซื้อตัวเดียว
ก็ ถือก็แล้วไป
ก็เป็นโชคเป็นลาภเนาะ
ก็ซื้อหลายตัว
เอาเขามั่นใจซื้อหลายตัวก็คือเก่าเนาะ
หลายตัวก็คือเก่าขนาดซื้อเป็นร้อย
หลายโตกับมึดหลาย
มันสิบ่ถือไหมคะเครื่องได้ก็บ่ถือ
กันสิบ่ถือยังไงก็บ่ถือคือว่า
ถือเนี่ยแม่นซื้อตัวเดียวก็ถือไหมคะ
ครับ
นี่ค่ะเนี่ยอยู่บ้านเนี่ยถือไว้นี่เนี่ย
ใส่ถือหลายวันไหนครับคุณนาย
ถือแต่เพิ่นก็เป็นพยาน
เพิ่นเป็น
ไว้อยู่บ้าน
ค่ะ
อ๋อ
เพิ่นเป็นผู้ถือค่ะ
ถือไว้
เอาคือว่าถือไว้ขนาด
บ่ข่อยนะ
เพิ่นนี่แม่
โอ้
แม่เพิ่น
โอ้เป็น
ถือบ่อยแต่ว่า
อยู่บ้านน้ำกันเป็นสักขีพยานได้
ค่ะ
บ่ได้ตัวกัน
ค่ะ แม่นค่ะ
กลับก่อนเด้อค่ะ
ครับผม
ว่าออก35ก็ถือก็ถือข่อยผู้เดียวกันว่าผิดนักกันนักข่อยอยู่ผู้เดียวนี่แหละ
บ่มันบ่เกี่ยวกันครับเพราะว่าความมักของคนเนาะ
จ้า
ครับผมเอาเดินทางโดยสวัสดิภาพด้วยครับเด้อครับผม
เคยไปเบิ่งอยู่เคยเข้าไป
ครับ เฮงรุ่งเรือง59เคยเบิ่งบ่ครับ
จ้าจ้าจ้าเคยเบิ่งอยู่คนจะข่อยจำใจเดี๋ยวจะข่อยทักเจ้า
เรื่อง อ๋อ ครับครับ
กลับก่อนเด้อค่ะมัน
ครับครับครับโชคๆมัน
โสดๆกัน
บอกแล้ว
ครับผม
ซื้อเอา
ก็ดีมาพ่อ FC นะครับเป็นผู้โชคดี
หัวหน้ามานี่จ้า
ครับครับ
35เจ้าค่อยมาถ่ายตามตอนข่อยจะ
โอ้ยโอเคเลยอ้าวเดี๋ยวเว้าตาสองคนเนาะขอเบอร์โทรหน่อย
โอ้เบอร์ข่อยนะ
ขอเบอร์โทรหน่อย
โอ้ยอ่ะ
นี่เด้คอยนี่เด้
เอาคุยจำไปเลย
นี่เบอร์โทร
เออนี่อ่ะนี่
นี่ซีนี่ทางเทิงเบอร์โทรเราเราเขียนให้มือว่านโอ้มือนั่นบ่เป็นมือว่านว่าผิด
ชื่อว่าจังไหนครับ
ซื้อพี่น้อย
พี่น้อยเนาะ
น้อย
ครับผมเนี่ยเบอร์โทรของพี่น้อย
จำง่ายจัง
นะครับ โอเคครับเดินทางโดยสวัสดิภาพครับมีโอกาสที่ได้มาพ้อกันอีกนะครับ กับพี่น้อยนะครับคนโชคดีนะครับผู้เคยโชคดีตลอดงวดนี้เพิ่นเห็น5335เด้อพี่น้องเด้อก็ลองเก็บไปพิจารณาลองเบิ่งนะครับ ว่าสิเป็นคือเพิ่นเห็นบ่นะครับให้พี่น้องโชคมันสุขสุขคนเด้อครับเด้อให้ร่ำร่ำรวยๆเลยครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเขาไปซ่องเบิ่งอีกจักหน่อยครับ ตอนนี้เลาะมาทางนี้ก่อน โอ้โทษ
กี่ร้อยแล้ว ได้ถึงพันยัง1,000ตอนนี้มาแล้ว1,000ขาดอีก2,000 1,000 1,000มาแล้วขาดอีก2,000 1,000ไปขาดอีก2,000 1,000 1,000 1,000มาแล้ว1,000เอาแหนบไว้แหนบไว้1,000แหนบไว้
คนเด้อ
1,000 1,000 1,000 1,020 1,030 1,040 1,000 1,100 1,100 1,200
ตัวเลขหรือคนเขียนให้ครับ
1,200
เพิ่นเขียนให้บ่
1,200แล้ว
มันขึ้นเองบ่ใหญ่
300ขาดเท่าไหร่
มันขึ้นเองบ่
มันขึ้นเองบ่ครับ
มันขึ้นเองเหรอ
อัน
ขาดเท่าไหร่
ขึ้นเองบ่ อยู่ดีๆเจ้าก็นั่งอยู่นี่บ่
1,800
ไปถ่ายรูปบวงสรวงกลับตอนเพิ่นรำบวงสรวงกลับมาไม่เอามาให้หมู่เบิ่งว่าเอาแขนเขาเป็นหยัง
ตอนแรกไปรำบวงสรวงใช่ไหมคะ
ก็ได้รำไปถ่ายรูป
ไปถ่ายรูปเฉยๆอยู่ดีๆก็ขึ้นที่แขนบ่
สารเพิ่นเนาะ
ตอนนะคะท่านผู้ชม
แดงค่ะคนนี้ตอนที่แรกแดงใจไว้
นี่ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดครับที่แรกที่ใหม่
20 20
เห็นเป็น20ชัดเลยเป็น
20กับอันนี่ล่ะกับ99 99เพิ่นว่า97
20บ่ตัวแรกหัน
คือเราคอมือบ่แม่น27บ่ครับคุณ
จาก
นั่นอยู่ริมเลยใกล้ๆปลายมือน่ะ
เออกับแมนอยู่
ก็นี่20
เออ20นั่นล่ะที่แรก
อันนี้นะคะ
แต่ว่าผู้เพิ่นเบิ่งหันเพิ่นว่านี่
ก็ไปถ่ายรูปตรงที่
แต่ว่าจากมันเป็น
พระอาจารย์บวงสรวงนะคะ เสร็จแล้วอยู่ดีๆก็
คนละ9 947เนี่ย
ก็มีตัวเลขขึ้น
กับเลข
นะคะท่านผู้ชม
ที่เพิ่นเน้นเนาะ
เออ
ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะคะเผื่อท่านผู้ชมจะมองเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภนะคะ
แต่ว่าข่อยก็บ่เห็นอันดอกเพิ่นว่า ยายนั่นแล้วว่า947เด้
เจ้าของคิดว่าตัวใดไว้ให้ถามเนี่ย
947
รถพาไปรถเทียนไปโย
เห็นว่า20 เห็นที่แรกนะพากันเบิ่งที่แรกนะ
20 ตัวอื่นมีไหมมีแค่20เหรอ
แม่กตัญญู
น้ำ20
มาลูบหลายแล้ว
นี่
บัดนี้ไม่ใช่นั่นเราลูบเราถุงมือลูบ
หน้าผู้นี้นะครับ มันเกิดตัวเลขเองนะครับ โดยที่บ่โดยที่บ่ได้มีสาเหตุนะครับ
กันเพิ่นลูบแหม
หลังจากที่ไปถ่ายรูปเพิ่นบวงสรวงนะครับ ก็เห็นเป็นตัวเลขนะครับลูกแขนนะครับ
สิเข้าใจว่าเฮาเขียนเฮาตัวจังซี่นะ
แต่ว่าที่แรกๆที่เห็นครั้งแรกตัวเองเห็นเฉพาะแขนตัวเองเห็น20เลยใช่ไหม
ตอนเย็นจะทำน้ำมนต์นะโยมนะ
ยกจะน้อยนะครับคุณพี่ยก
ลบออกแน่ล่ะมัน
ใครไม่มาเสียใจ
เห็นหมดแล้วครับท่านผู้ชม
ที่ว่ามาโดยผู้สาเหตุถ้าว่าเห็นมาได้ยังไง
เหรอ อัน
ขาดเท่าไหร่
ขึ้นเองบ่ อยู่ดีๆเจ้าก็นั่งอยู่นี่บ่
1,800
ไปถ่ายรูปบวงสรวงกลับตอนเพิ่นรำบวงสรวงกลับมาไม่เอามาให้หมู่เบิ่งว่าเอาแขนเขาเป็นหยัง
ตอนแรกไปรำบวงสรวงใช่ไหมคะ
ก็ได้รำไปถ่ายรูป
ไปถ่ายรูปเฉยๆอยู่ดีๆก็ขึ้นที่แขนบ่
สารเพิ่นเนาะ
นะคะท่านผู้ชม
แดงค่ะคนนี้ตอนที่แรกแดงใจไว้
นี่ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดครับที่แรกที่ใหม่
20
เห็นเป็น20ชัดเลยเป็น
20กับอันนี่ล่ะกับ99 99เพิ่นว่า97
20บ่ตัวแรกหัน
คือเราคอมือบ่แม่น27บ่ครับคุณ
จาก
นั่นอยู่ริมเลยใกล้ๆปลายมือน่ะ
เออกับแมนอยู่
ก็นี่20
เออ20นั่นล่ะที่แรก
อันนี้นะคะ
แต่ว่าผู้เพิ่นเบิ่งหันเพิ่นว่านี่
ก็ไปถ่ายรูปตรงที่
แต่ว่าจากมันเป็น
พระอาจารย์บวงสรวงนะคะ เสร็จแล้วอยู่ดีๆก็
คนละ9 947เนี่ย
ก็มีตัวเลขขึ้น
กับเลข
นะคะท่านผู้ชม
ที่เพิ่นเน้นเนาะ
เออ
ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะคะเผื่อท่านผู้ชมจะมองเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภนะคะ
แต่ว่าข่อยก็บ่เห็นอันดอกเพิ่นว่า ยายนั่นแล้วว่า947เด้
เจ้าของคิดว่าตัวใดวะให้ถามเนี่ย
ลงตามไม่ต้องเขียนหน่อยโย
เป็นว่า20
20
ที่แรกนะพากันเบิ่งที่แรกนะ
ตัวอื่นมีไหมมีแค่20เหรอ
แม่กตัญญู
น้ำ20
มาลูบหลายแล้ว
นี่
บัดนี้ไม่ใช่นั่นเราลูบเราถุงมือลูบ
หน้าผู้นี้นะครับมันเกิดตัวเลขเองนะครับ โดยที่บ่
กันมันลูบแม่
โดยที่บ่ได้มีสาเหตุนะครับ หลังจากที่ไปถ่ายรูปเพิ่นบวงสรวงนะครับ ก็เห็นเป็นตัวเลขนะครับรูปแขนนะครับ
มันสิเข้าใจว่าเขาเขียนเอาตัวจังซี่นะ
แต่ว่าที่แรกๆที่เห็นครั้งแรกตัวเองเห็นเฉพาะแขนตัวเองเห็น20เลยใช่ไหม
ตอนเย็นจะทำน้ำมนต์นะโยมนะ
ยกจะน้อยนะครับคุณพี่ยก
ลบออกแน่ล่ะ
ใครไม่มาเสียใจ
เห็นบ่ล่ะครับท่านผู้ชมว่า
ที่ มา
โดยผู้เป็นสาเหตุครับว่ามาได้ยังไง
ค่ะท่านผู้ชมนะคะเจ๊ตังก็ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะคะสำหรับพี่ผู้หญิงคนนี้
ผู้เจ้าของมันเองก็บ่ฮู้
ค่ะท่านผู้ชมนะคะเจ๊ตังก็ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะคะสำหรับพี่ผู้หญิงคนนี้
ผู้เจ้าของมันเองก็บ่ฮู้
เอ้าบ่แม่นว่าเขียนเอาเองนี่
ครับตัวเลขที่เห็นนะครับเป็นตัวใดก็ใช้วิจารณญาณเอาด้วยครับเด้อ
ครับผมขึ้นมาเองครับผมขึ้นมาเอง
สร้างความ
ครับสี่ต้นไหน
ขึ้นมาเองครับท่านผู้ชม
ครับตัวเลขก็ขึ้นมาเองนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ต้นไหนต้นไหนมันเป็นที่ตัวไหน
ครับผมครับ
เจ้าของเพิ่นมั่นใจว่าเลข 20 นะครับเด้อเจ้าของเพิ่นมั่นใจว่าเป็น 20 นะครับ
ไม่ใช่เป็นตัวไหนไม่ใช่
ของนั้นก็ไปของใดกี่ไป เอาไปเอามาอีก
มีเหตุการณ์ต่างๆหลายเหตุการณ์นะครับมีเหตุการณ์ต่างๆหลายเหตุการณ์
เป็นเรื่อง กู อยู่ เอาอาจจะไปเปลี่ยนใหม่ก็เป็นยัง ให้มันทำมันพูดอย่างนี้ได้เอาต้นไหน ซื้อลาอะไรนะ รัตนาวดี แม่รัตนาวดีเป็นมาซื้อม้วนพะนะโอ้